รอฟังค่ะกำลังใจ รอปั่นวิว
โอ้ยไปหาเจ้าสารมาได้ใส่
รอได้เลยค่ะ
กะกินเนาะศาสตร์แบบกินข้าวแบบทุกๆแหม่เขาว่า จำประเดี๋ยว นี่เฉียดน้ำ
เฮ้ย ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ โอ้อากาศดีดีมื้อนี้พี่น้อง เห็นการถ่ายทำกว่าจะได้ ใช่ค่ะ สี่นาที เก็บแค่สี่นาที กว่าสิได้เป็นผลงานให้พี่น้องได้ชมนี่ก็บ่แม่นง่ายๆนะคะ โอ้ย ห่วย คันสิพัดดีปานนี้ลม คอตกหมอน บ่ดอกมันเป็นนอนแบบนอนเทิงรถนอนนั่น นอนเทิงรถแล้วก็ลงมานอนนั่น ข้างข้าง นอน เออ นอนเทิงรถหันข้างแล้วก็ลงมานอนที่นอนจั่งซี้ มาเล่น ขอบคุณนะคะ
ยามจะมาแคบกินแค่หมูกับฉัน ไม่ยาจะมยกครั้งยกเนี่ยที่กินกับผักบุ้งตี
ยอดอ่อน
จ้า ตูนไงผักแง่
มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าพอดีค่ะ พอดีแกงแหม
โอ้โห
พอดีหมอหนึ่ง พอดีแกงในอ้าปากกว้างๆแต่ตอนใหญ่
เฮ็ดปากโลโลเฮ็ดปากโลโล
ๆตอนใหญ่ๆแต่เดียว เอายากินมันรู้เนี่ยซีโร่แซ่บ
นี่แหม
แม่เจ้ายางยืดเอียงมันน่ะ
อัน ปลาแดงซีดถิ่มแหมจนว่าเหลือนหมด
แต่ว่าเขาทุ่มทุนนี่ได้ยอดไหลายๆเลย
อืม